สวัสดีเพื่อนๆกัลยาณมิตรชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงปรากฏการณ์จันทรคราสบางส่วนที่จะเกิดเหตุ หลังเที่ยงคืนวันเสาร์ที่ 28 ตุลาคม พ.ศ. 2566 เข้าสู่เช้าวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ปรากฏการณ์จันทรคราสบางส่วนครั้งนี้ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีมิถุนบ้างนะครับ ก็ก่อนอื่นที่จะรับฟังก็ขอฝากเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนา ช่องพัฒนาคลิปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ ด้านดีสำหรับปรากฏการณ์ครั้งนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะ ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะเพราะว่าชะตาเนี่ยได้เกณฑ์หลายจุดนะครับ ทีนี้ ตัวกลางนะครับในการเกิดเหตุครั้งนี้ที่เป็นภพเรื่องราวของภพกัมมะกัมมะเนี่ยหมายถึงกิจที่ตั้งใจการงานนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเจ้าชะตา ราศีมิถุนท่านใดเนี่ยณเวลานี้มีการที่ต้องเข้าไปขอความช่วยเหลือขอความเมตตา ทั้งเรื่องเงินนะครับหรือการช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ ยิ่งถ้าเป็นการขอความช่วยเหลือใน เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้ค่อนข้างให้คุณส่วนในเรื่องของงานเนี่ย งานถ้าเป็นงานที่เป็นจ็อบๆนะครับรวดเร็วฉับพลันงาน อย่างเช่นงานประกันงานที่มัน งานอีเวนต์ต่างๆพวกนี้นะครับค่อนข้างดีมากเพราะว่า ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยช่วงเวลานี้นะครับก็มีพระศุกร์นะได้เกณฑ์พิเศษเขาเรียกว่าปฐมเกณฑ์นะปฐมเกณฑ์สหัชชะสหัชชะเนี่ยหมายถึง connection การเข้าไปพบปะตรงนี้ก็ค่อนข้างดี มีเสน่ห์ต่อผู้พบเห็นนะครับ รวมไปถึงจันทร์ ก็ได้ปฐมเกณฑ์อีกจันทร์เนี่ยก็เป็นลักษณะของเป็นที่รักแก่คนทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขอความเมตตาต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับ ถ้างานในลักษณะของการค้าขายหมุนเวียนตรงนี้ก็โอเคนะก็โอเคใช้ได้ ข้อควรระวังสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนในครั้งนี้นะครับ ถึง เงินเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามานะแต่ว่ามันจะเป็นในลักษณะของเงินที่เราต้องหมุนเวียนนะครับคือเข้ามาเนี่ยแล้วก็ต้องออกไปแก้ไข ทั้งเรื่องราว ลงทุนต่อหรือแก้ไขในเรื่องของวิถีชีวิตนะที่เราดำเนินไปนะครับในเรื่องภายในครอบครัวเอ่ยเรื่องส่วนตัวเอ่ยนะมันมีต้องเข้าไปแก้ไขรวมไปถึงตรงนี้ต้องระมัดระวังปัญหาเรื่องของ บริวารนะครับที่บริวารอาจจะเจ็บป่วยไข้เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือนะมันคือเป็นเงินที่เข้ามาแล้วต้องถ่ายเทออกไปนะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคต่างๆเนี่ยถามว่าดีไหมจริงๆมันดีอยู่แต่ว่า คือมันจะไม่ได้เป็นก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนท่านใดนะครับจะเสี่ยงโชคเนี่ยคือเสี่ยงเรียกว่าพอหอมปากหอมคอกรุบกริบนะอันนี้จะได้โชคนะเรียกว่ากำลังมันได้แค่นี้แต่ว่าถ้าใหญ่ๆเนี่ย ซื้อเยอะหรือ ลงทุนเยอะแล้วให้ได้ผลกลับมาเป็นก้อนๆเนี่ยต้องค่อนข้างต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพเนี่ยสุขภาพ ระมัดระวังนะเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะหกล้มเกี่ยวกับมีดบาดเกี่ยวกับ แมลงกัดต่อยนะตรงนี้ แนวทางการตั้งรับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับก็ต้องบอกว่าต้องค่อนข้างต้องจัดสรรนะวิถีการดำเนินชีวิตดีๆนะเพราะว่ามันจะมีเรื่องมากระทบค่อนข้างเยอะมากหมายถึงว่ามีเรื่องหมดเรื่องนี้เรื่องนี้จะเข้ามาหมดเรื่องนี้เรื่องนี้จะเข้ามาเพราะฉะนั้น จะต้องค่อนข้างมีสติในการจัดสรรแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเรื่องของชีวิตตัวเองนะครับ บริวารรวมไปถึงเรื่องของเงินนะเพราะว่าต้องหมุนเวียนเยอะแม้เงินจะเข้ามาเนี่ยแต่ออกไปเร็วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับให้ชาวลัคนาราศีมิถุนมีสติมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับขอให้ โชคดีนะครับขอให้กิจการสิ่งใดก็สำเร็จสมดังใจปรารถนานะ